วันที่สองนะคะขอเรียนเชิญค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่กิจคะท่านรองอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวนะคะเรียนท่านรองขึ้นสู่เวทีก่อนนะคะทีนะคะ ชุมชนสันตยารามนะคะ ค่ะนี่ก็คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่ ชุมชนโรงเรียนเทศบาลสี่ค่ะ กับรางวัลชนะเลิศชุมชนโรงเรียนเทศบาลสี่สี่นะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะ อะไรนะธิดาอะไรนะคะท่านผอ ธิดาเนี่ย บอกว่า แล้ว คุณสงกรานต์นะคะทางบางบอกว่าให้ดิฉันคุยไปก่อนจนกว่าจนกว่าให้แต่งกายแบบวิถีไทยและทำกิจกรรมแบบวิถีไทยนี่คือหน้าที่ของเรานะคะเพราะฉะนั้นปีหน้านะคะต้องยาวไปหรือว่าอย่างไรนะคะเดี๋ยวคณะผู้บริหารจะพี่น้องประชาชนมาร่วมนี่มันจะเต็มพื้นที่เลยค่ะ โอ้โหดับเพลิงช่วยนะคะช่วยเพราะฉะนั้นวันนี้ถึงอากาศจะร้อนฉ่าขนาดไหนก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับ อุโมงค์น้ำคะ อุโมงค์น้ำตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอ๋อตอนนี้รถดับเพลิงช่วยแล้วนะคะมาแล้วพร้อมนะคะ อ่า
อ่ะช่วงนี้ไปกันต่อ ไม่ยอมเรียกกันดูมากเลย เป็นชายมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
ทางเครือข่ายของเรามีเกม